สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งามหน้า คริสตัลคลับ อ๊อด มิยาบิ คดีไม่คืบเพราะเจอตอ แล้วผบ.ตร.จะรู้ไหมว่าใครคือตอ คริสตัลคลับ อ๊อด มิยาบิ และบิ๊กสีกากี คดีไม่คืบเพราะเจอตอ ผบ.ตร.จะรู้ไหมว่าใครคือตอ โควิดระลอกใหม่นี้ มาถึงวันนี้พิสูจน์แล้วว่าหนักหนาสาหัสกว่ารอบก่อนๆ แล้วก็มีคำถามว่าการดำเนินการเอาผิดต่อสถานบันเทิงที่เป็นต้นตออย่างคริสตัลคลับ ย่านทองหล่อไปถึงไหนแล้วทำไมตำรวจทำงานช้ายิ่งกว่าเต่า ทำไมการดำเนินคดีกับเจ้าของตัวจริงของคริสตัลคลับจึงกลายเป็นเรื่องซับซ้อน ราวเหตุฆาตกรรมซ่อนเงื่อน ทั้งที่ความจริงแล้วชื่อบรรดาหุ้นส่วนที่ปรากฏอยู่ในสารระบบของกระทรวงพาณิชย์ย่อมเป็นหลักฐานชั้นดี หรือเป็นเพราะเกี่ยวกับบุคคลสำคัญทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบโดยเฉพาะนายพันธนะนุชนาถหรือที่เขาว่ากันต่อมาที่ไปฟ้องกับบิ๊กเม่นพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถผบก.สส สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองซึ่งมีหมวกอีกหนึ่งใบในฐานะผู้เชี่ยวชาญช่วยราชการศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยคำสั่งยืมตัวมาช่วยราชการของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.เรียกว่าเป็นที่ไว้วางใจของผบ.ตร.อย่างยิ่งดูกันอีกครั้งว่าไปยังไงมาไงคริสตัลคลับถึงมีคนใหญ่คนโตในแวดวงสีกากีไปเอี่ยวก็เพราะคริสตัลคลับมีเจ้าของในนามที่ชื่อว่าอ๊อด มิยาบิแน่นอนว่ามิยาบิเป็นชื่อของร้านอาหารญี่ปุ่นที่ดำเนินการโดยบริษัทกินซ่า เอ แอนด์ ที จำกัดหนึ่งในธุรกิจของนายเกียรติพงษ์คำตายหรืออ๊อด มิยาบินั่นเองซึ่งรายชื่อผู้ถือหุ้นณ สามสิบ กรกฎาคม หกสาม นอกจากอ๊อด มิยาบิถือหุ้นใหญ่สุด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทแล้วยังมีนายพันธนะนุชนาถนายมนตรีเอี่ยมเป้าถือครองอยู่คนละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้น หกแสน บาทนางสาวพันพรคำตาย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่า สี่แสนสี่หมื่น บาทนางจำนงศรีสงคราม สิบเปอร์เซ็นต์ สี่แสน บาทนางสุวรรณาซาโต้ ห้ เปอร์เซ็นต์ สองแสน บาท และนี่เป็นที่มาของการเปิดชื่อพันธนะนุชนาถที่มีชื่อนามสกุลเดียวกับพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถให้สังคมรู้ เรื่องนี้ชาวบ้านรู้กันหมด ยกเว้นตำรวจที่ไม่น่าเชื่อว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบว่าใครคือหุ้นส่วนตัวจริงของคริสตัลผับ เลาจ์และผับเอเมอรัลด์สำหรับพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถ ผบกสส สำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และช่วยราชการศูนย์เฉพาะกิจตำรวจไซเบอร์ โดยคำสั่งของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.นั้น นอกจากเจ้าตัวจะยอมรับว่าเป็นหุ้นส่วนเฉพาะร้านอาหารญี่ปุ่น ที่มีอ๊อด มิยาบิเป็นผู้ดำเนินการ แต่มิได้เกี่ยวข้องกับกิจการในส่วนของผับเลาจ์นั้น แต่มีรายงานว่าเอาเข้าจริงๆ พันธนะอาจจะเป็นนอมินีให้ขาใหญ่ที่มีชื่อยศชั้นใหญ่กว่า เสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเป็นคนในระดับสูงที่สังคมจะคาดไม่ถึง สืบเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างพันธนะกับบิ๊กสีกากีรายนี้แล้ว ก็จะเห็นว่าแทบจะเป็นเงาติดตามรับใช้กัน ชนิดบิ๊กไปไหนก็มักจะเห็นพันธนะเดินตามไปบ่อยครั้งและว่ากันว่าบิ๊กสีกากีรายนี้จัดว่าเป็นที่พึ่งพิงของบรรดาคนในยุทธจักรสีเทาเวลานี้ มีเรื่องเล่าว่าก่อนเกิดเป็นคลัสเตอร์ทองหล่อนั้น มีบรรดานักพนันในเครือข่ายของตือคอสโม เดินทางจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามาใช้บริการกระทั่งหลังจากนั้น มีพนักงานสาวทยอยติดโควิด สิบเก้า กันก่อนลุกลามไปเรื่อยๆมีคำถามต่อไปว่าทำไมคริสตัลจึงกลายเป็นแหล่งลูกค้าขาใหญ่ที่มีกลุ่มสีเทาในเครือข่ายตือคอสโมชอบมาเที่ยวในฐานะแขกขาประจำ คำตอบจึงน่าจะอยู่ที่ว่าปัจจุบันบ่อนพนันต่างๆทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านต่างซบเซาเพราะไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักแต่บ่อนออนไลน์ในเครือข่ายของตือคอสโมนับวันจะขยายวงกว้างขวางขึ้นจนเป็นที่รู้กันทั่วในแวดวงคนทำธุรกิจสีเทาว่าตำรวจใหญ่บางคนในปัจจุบันแสดงความรังเกียจบ่อนพนันไม่ต้องการให้เปิดบ่อนการพนันแต่ทางกลับกันได้ส่งลูกน้องคนสนิทไปรับหน้าเสือจากบ่อนออนไลน์ หากบ่อนพนันออนไลน์เจ้าไหนไม่จ่ายก็จะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมอย่างถอนรากถอนโคนแต่หากบ่อนออนไลน์ติดต่อขอจ่ายสวยก็จะไฟเขียวให้เปิดบริการเข้าถึงประชาชนทุกเพศทุกวัยและได้สร้างความเสียหายให้กับสังคมอยู่ในขณะนี้ตือคอสโมมีฐานปฏิบัติการอยู่ที่บ่อนชายแดนเพื่อนบ้านมีความเกี่ยวโยงทั้งในรายของหลงจู๊สมชายและเสี่ยโป้อานนท์แต่ด้วยพฤติการเกเรแรงจนไม่มีใครสามารถควบคุมได้ทั้งหลงจู๊สมชายกับเสี่ยโป้อานนท์จึงต้องถูกเชือดเอาไปเก็บไว้ในตารางส่วนผู้ประกอบการอื่นๆรวมทั้งตือคอสโมจะได้กำหนดบทบาทตัวเองถูกว่าควรปฏิบัติตัวเช่นไรกับกลุ่มผู้มีอำนาจสีกากี รายงานแจ้งว่าสำหรับกลุ่มบ่อนพนันออนไลน์ของตือคอสโมนั้นได้มอบหมายให้เสี่ยคิวบุตรชายซึ่งมีความสนิทสนมกับนายตำรวจใหญ่ผู้หนึ่งคอยดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับบรรดาบิ๊กตำรวจและมีความเป็นไปได้ว่าบิ๊กตำรวจผู้สร้างภาพเป็นตำรวจสีขาวนั้นแท้จริงแล้วมีลูกเล่นแพรวๆทั้งกินเงียบบ่อนพนันออนไลน์แล้วยังมีหุ้นลมกับสถานบริการเช้าโชว์อีกด้วยวันนี้จึงน่าจะมีคำตอบว่าที่การดำเนินการคดีคริสตัลคลับไม่ไปถึงไหนก็เพราะเจอตอบิ๊กตำรวจคนนี้นี่เองส่วนจะเป็นใครผบ.ตร.ต้องรีบหาความจริงมาให้ประชาชนสิ้นสงสัยที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ